ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับที่ส่งมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเก็บสภาพใหม่นะครับลูกค้าอยากเก็บให้ใกล้เคียงของเดิม
ยังเลยตัวหนังสือ
ครับก็เป็นของแต่งมาซะเยอะเหมือนกันนะครับแฮนด์เฮิร์นก็ต่างๆ
เออ
เดี๋ยว
จะไม่เป็นตา
ของแต่งมาซะเยอะใช้เก็บเดิมนี่น่าจะลำบากอยู่ นะครับ สีก็เป็นสีกระป๋องมา งานยากเลยครับ
ว่าตอนมหนึ่ง
เดี๋ยวก็ว่ากันตอนต่อไปครับว่าแฮนด์ลูกค้าจะเอาแบบไหนจะใช้ของเดิมหรือว่าจะไง หน้ากากจะเปลี่ยนกลับไปอยู่สู่ของเดิมๆไหม
น้องนี่มักน้องนี่มักอย่าบอกว่าแม่น
ต้องมาว่ากันครับ
ต้องเฮ็ดจังไดจังสิได้
โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ก็ส่งงานจัดสภาพ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เก็บเฉพาะสีอย่างเดียวเครื่องไม่ทำนะครับ ก็พวกน็อตต่างๆก็จับชุบซิงค์ใหม่บูทจับชุบซิงค์ใหม่หมดนะครับ นะครับแล้วก็ กระบอกโช้คทำสีใหม่ชุดสีทำสีใหม่นะครับเบิกหน้ากากเปลี่ยนหน้ากากเป็นหน้ากากเป็นหน้ากากใหญ่นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนี่เบิกใหม่นะครับสีทำใหม่หมด ครับแผงคอยังเป็นของเดิมนะครับ ที่ติดมากับรถลูกค้าแล้วก็จับทำสีใหม่แล้วก็หาสวิตช์แทนมือสองนะครับเนื่องจากรถไม่มี เอ่อไม่มีพวกสัญญาณต่างๆไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีแต่ไม่มีอะไรมาก็จับเปลี่ยนใหม่หมดทำใหม่ให้มันมีมาครบหมดทุกอย่างครับเรือนไม้ติดหมดนะครับ ก็ยังเรือนไม้ยังคงใช้ของเดิมนะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าจับทำสีฝาสูบใหม่ยิงทรายน้ำเอ่อเสื้อสูบใหม่แคร้งใหม่นะครับทำสีฝาเครื่อง เอ่อขอบซ้ายขวาแล้วก็รถไม่มีปั๊ม auto lube มานะครับ ก็ลูกค้าบอกให้ใส่ปั๊ม auto lube ให้ด้วยผมก็เลือกที่จะใช้ของแท้มือสองแล้วเปลี่ยนชุดซ่อมเอานะครับ เพื่อที่ว่ามันจะเชื่อใจได้มากกว่านะครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นของมือสองก็กลัวมันจะซึมนะครับเนื่องจากลูกค้าเป็นสายจอดผมก็เลยใส่วาล์วตัวเล็กๆไว้เวลาจอดนานๆก็ให้ปิดเอาไว้ก่อนนะครับน้ำมันจะได้ไม่ลงข้อเหวี่ยง ครับส่วนคาบูก็เปลี่ยนเป็นคาบูของ เอ็น โป นะครับ เพื่อให้รถขับง่ายสตาร์ทง่ายนะครับแล้วก็มีสาย auto lube เข้าเลยนะครับ รีดเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากของเดิมมาก็ขาดแล้วนะครับ ส่วนงานโลหะก็ชุบซิงใหม่หมดครับน็อตชุบซิงใหม่ท่อทำ ceramic coating มานะครับ ผ่าแล้วก็ผมทำเป็นตัวดักเหมือนวางกลวยให้นะครับ เนื่องจากไส้เดิมมาเนี่ยใหญ่มากมันรถไม่มีแรงบิดนะครับผมก็ทำเหมือนกลวยให้วางเพื่อลดขนาดไส้ท่อสร้างสร้างแรงบิดนะครับตอนนี้ก็รถติดมือเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับเก็บใหม่หมดนะครับงานสีทุกอย่างเก็บใหม่หมดเลย นะครับ ล้อขึ้นใหม่นะครับ จับทำสีใหม่แล้วก็การตกนี้ชุบซิงใหม่เออชุบโครเมียมใหม่ให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ฝาเครื่องทำสีใหม่ ครับ แข้งนี้ยิงทรายใหม่ งานโลหะชุบซิงใหม่ให้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เห็นนะครับโอ้ มาดูภาพมุมกว้างๆกันเลยนะครับ ก็คันนี้พร้อมส่งงานแล้วครับ เห็นไหมครับ ครับก็สามารถส่งมีรถจะมาจัดสภาพก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ สีที่ใช้นี่ก็เป็นงานสีระบบ สอง เค แบบเกรดพรีเมียมเลยนะครับ สีสามารถทนน้ำมันทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับเงาใสแน่นอนครับสีของผม เป็นพวกสีระดับพรีเมียม ครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานจัดสภาพรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะทุกรุ่นนะครับแล้วก็สี่จังหวะที่ผลิตในบ้านเรา แล้วก็งานทำสีนะครับสามารถส่งมาทำสีได้นะครับสีระบบ สอง เค เกรดพรีเมียมสีทนน้ำมันทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์นะครับสวัสดีครับ